เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเราพยายามเคลียร์กันแล้ว
เคลียร์แล้ว
พวกเราเข้าใจกันหมด
เนี่ยละเคลียร์แล้วมาด่ากันอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เราเข้าใจกันหมดแล้วมีอยู่คนนึงไม่เข้าใจครับ
ใครไม่เข้าใจ
เสียงดังไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
นี่
ครับผม
มึงไม่ต้องไปถามหรอกมันเข้าใจไหมมึงถามมันดีกว่าว่ามันมาที่นี่ได้ยังไงมึงมาได้ยังไงวะ
ด่ามึงด่ามึงด่าทำไมอ่ะ
เอา
อ่ะแล้วลืมมารถมาเนี่ยมายังไงมารถสายอะไร
อะไร
มารถอะไรลืมมารถอะไรวะ
อะไร
เฮ้ย
อ่าเตรียมแหวนอีกแล้ว ไอ้เจ้ามึงไม่น่าใส่ทองอ่ะมึงน่าเอาทองมึงอ่ะไปขายแล้วไปซื้อยารักษาให้หายเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ย
อ้าวเอาแล้ว
โอ้
หาแล้วเราเพื่อนกันด่าไอ้นู่น
ฮะ นี่มึงไม่ฟังมึงอ่ะ
ว่าด่าไอ้นู่นมัน
มึงด่าเจ๊ทำไม
อ้าวไอ้เหี้ยด่าใครจะไม่ได้ทีนี้
คุณหนุ่มระวังนะ คนอย่างนี้ไม่รู้น้ำหนักเลยนะลง
นี่นี่นี่เขาไม่ชอบที่หน้าคุณนะเนี่ยเขาไม่ชอบนะ
อะไร
คนนี้เขาไม่ชอบนะ
กูกูนั่งอยู่เฉยๆหน้าเฉยดิอะไร
ว่ายังไม่บอกนะเราว่าลือปี้หมาหน้าเซเว่นอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยพี่หมาพี่หมาเหรอ
แล้วแล้วพลาดไงทีแรกไปด้อมด้อมจะเอาหมาไอ้เหี้ยพลาดไปเปิดเขาเสือกเป็นหมาตัวผู้
ไอ้เหี้ย เอาไป เอาเรื่องปากไปเลยมา
ผมเห็นแล้วคุณเห็นแล้วครับ
เพลงครับ
เขาทำท่าไหนท่าไหนทำท่าไหนฮะอ่าทำท่าหน้าทำชิ้นล่อ
นี่นี่นี่
ไอ้มึงมึงเลือดมาก
เอาที่เอาลูกชิ้น เอาลูกชิ้นล่อหัวครับแล้วยกหางหมาครับ
เอาแล้วเอ้ย
ตัวไหนไม่มากไอ้เหี้ยร้อยสัตว์
คุณยกหางหมาเสร็จแล้วคุณก็กระดึกกระดึกเลยเหรอฮะ
ไปเนี่ย
ไม่ผมอยากจะรู้ในรายการเราอยากรู้คุณทำจริง
พฤติกรรม อะไร
คุณทำจริงหรือเปล่างี้คุณทำจริงไหม
นี่มึงไม่พูดอะไรยี่พูดอะไรยี่อะไร
แล้วคุณได้ข่าวว่าไม่ใช่
ฟังได้เฮ้ย พูดอย่างนี้อะไรอะไรพูดอะไรยี่
เขาบอกคุณเนี่ยเลีย
มึงพูดอะไร
เลียหมาด้วยเหรอเฮ้ยโอ้โห ใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหมเอาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณไปเลียวันหลังได้ไปเลียวันหลัง
มีมึงเรื่องอะไรมึงอยู่ได้เฉยเลยทำไมอ่ะมีมีเรื่องอะไรมึงไม่คุยมึงไม่ตอบไม่ต้องตอบ
ไม่ เออไม่ไม่ได้เลีย
เอาแล้ว เชิญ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 คุยเขาเลย
ไม่ได้เลียแค่ขูดมดลูก
เอาดิ เอาดิสัตว์
เอาคุณเอาแปะเดี๋ยวแปะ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 ช่วย
เฉย
แบบ
นิดนึงแปะแปะ ไม่ผมเรียกว่าแปะครับครับเอาแปะเอาแปะ
เดี๋ยวเรื่องไหนกูตอบไม่เลยเฮียนะ
เราเพื่อนกันไง
มีแล้วจะพูดอย่างด่าอะไร
เอ้ยคุณสายันใช่ไหม
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมให้หมาสองตัวใจเย็นเราคือดาราเราคือดาราอย่าไปดูอย่าคือขอโทษขอโทษขอโทษเขา
กูจะต้องบอก
ขอโทษเขาขอโทษเขา
มึงด่าด่าเจ๊มึงด่ายังไง
ๆเออ
เออด่าเยอะไปด่าเยอะไปเอาเป็นเป็นอันว่าอย่าด่า
ด่าเจ๊ทำไมเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กันเรา
อ่ะโอเคครับเรา
เดี๋ยว
ไม่น่าเลยเดี๋ยว
เอา
อ๋อค่ะคุณ
เดี๋ยว คุณครับ
อ๋อ
ครับ
คุณ
คุณครับกระซิบผิดคนแล้วครับ
โอ้พี่หลอกค่ะพี่หลอกพี่หลอกค่ะ
ไม่คือคือเราไม่ทะเลาะกันไง
เนี่ย คุณกระซิบเขาใช่ไหมคุณเขากล้ากระซิบของคุณคุณกระซิบคืนเลยกระซิบคืนเลย
โอ้โห
อีนั่นอีนั่นละพร้อมทุกคน
พอให้เอียงหัวให้ตลอดติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ